หันหน้ามาทางนี้คุณครูอยู่ทางไหนหันหน้าไปทางนั้นแหละ เด็กๆจ๋า เด็กๆเห็นไหมว่ามีรูปร่างอะไรบ้างคะลูกอันนี้รูปอะไรคะ อะไรนะ
สามเหลี่ยม
สามเหลี่ยมอันนี้รูปอะไรคะ
สี่เหลี่ยม
สี่เหลี่ยมและอันนี้รูปอะไรคะ วงกลมนะคะวันนี้คุณครูก็เลยมีคำคล้องจองสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมแล้วก็วงกลมมาให้เด็กท่องด้วยนะคะแต่ว่าคำคล้องจองเนี้ยจะมีท่าประกอบด้วยเด็กชูมือขึ้นมาก่อน เด็กกำนิ้วลงไปให้เหลือแบบนี้ ให้เหลือแค่2นิ้วนิ้วโป้งกับนิ้วชี้แล้วเอามาประกบกันแบบนี้ค่ะ เอียงนิ้วเข้ามาประกบกันกลายเป็นรูปอะไรคะ รูปอะไรคะลูก สามเหลี่ยมใช่ไหมคะแล้วถ้าเด็กทำมือพลิกมาแบบนี้ กลายเป็นรูปทรงอะไรคะ สี่เหลี่ยมแล้วเด็กเอามือมาประกบกันแบบนี้ทำโค้งๆกลายเป็นรูป วงกลมนะคะเดี๋ยวเราจะมาท่องคำคล้องจองสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมแล้วก็วงกลมนะคะให้เด็กทำตามครูเครือทีละท่อนโอเคไหมคะ โอเคไหมคะลูก ตอบดังๆหน่อยโอเคไหมคะ โอเคค่ะพร้อมเด็กพูดตามครูเครือนะคะคำคล้องจอง สามเหลี่ยม สี่เหลี่ยม วงกลม สามเหลี่ยม สี่เหลี่ยม วงกลม ครูบรรจงให้หนูรู้จัก พูดตามครูครูบรรจง ให้หนูรู้จัก เด็กๆนั้นช่างน่ารัก
เด็กๆนั้นช่างน่ารัก
เรามารู้จัก สามเหลี่ยม สี่เหลี่ยม วงกลม เรามารู้จัก สามเหลี่ยม สี่เหลี่ยม วงกลม โอเคคำคล้องจองมีแค่นี้ง่ายไหมคะลูกง่ายเดี๋ยวเรามาท่องทีละบรรทัดกันอีกหนึ่งครั้งนะคะนั่งให้ดีนั่งตัวต้องตรงนั่งตัวต้องตรงตรงหรือยังคะ เด็กๆจ๋า ทีนี้เดี๋ยวเรามาท่องกันอีกหนึ่งรอบตามครูเครือนะคะ เตรียมมือด้วยนะถ้าเตรียมถ้าเตรียม ถ้าเตรียมถ้าเตรียมเปิด โอเคสามเหลี่ยม สี่เหลี่ยม วงกลม ครูบรรจงให้หนูรู้จัก
รู้จัก
เด็กๆนั้นช่างน่ารัก
เด็กๆนั้นช่างน่ารัก
เรามารู้จัก
เรามารู้จัก
สามเหลี่ยม
สามเหลี่ยม
สี่เหลี่ยม
สี่เหลี่ยม
วงกลม
วงกลม
เรามารู้จัก
มารู้จัก
สามเหลี่ยม
สามเหลี่ยม
สี่เหลี่ยม
สี่เหลี่ยม
วงกลม
วงกลม
เก่งมากค่ะปรบมือให้ตัวเองหน่อยทีนี้รอบสุดท้ายเราจะท่องไปพร้อมๆกันเลย โอเคไหมคะ Are you ready?
Yes, I
am. คำคล้องจองนะคะ สามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมวงกลมท่าเตรียมรอบสุดท้ายหนึ่งสองสามสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมวงกลม ครูบรรจงให้หนูรู้จัก เด็กๆนั้นช่างน่ารัก เด็กๆนั้นช่างน่ารัก เรามารู้จักสามเหลี่ยม สี่เหลี่ยม วงกลม เรามารู้จักสามเหลี่ยม สี่เหลี่ยม วงกลมเก่งมากแค่นี้เยี่ยมเลย เดี๋ยววันพรุ่งนี้เดี๋ยวเรามาทบทวนกันอีกหนึ่งครั้งนะคะ